พอแล้วนะโอ้เมื่อยแล้วอ่ะเออต่อไปทีหลังต้องระวังหน่อยเลยรู้ไหมฮะ อืม เออนี่นะหัวหน้าสำนักให้อยู่ตอนนี้ข้ากับอาจารย์อยู่สองคนเนี่ยดูแลสำนักวันนี้ข้าจะสอนเพลงเสือมังกรให้พวกเจ้าและถ้าเรียนเพลงเสือมังกรสำเร็จจะสู้ศัตรูได้ขนาดหนึ่งต่อสิบให้รอแร่ได้งามทีเดียวเชียวเหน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 ียว ฮะจริงเหรอโอ้โห ยอดเลยใช่ทีนี้จริงไงว่านะสิ่งสำคัญก็คือเสียค่าเรียนต้องตรงตามนัดถูกต้องแล้วทีนี้เราข้าจะประลองกับอาจารย์หลีให้ทุกคนดูเป็นขวัญตาสักสองเพลงเอาเชิญชม เพลงมังกร โอ้อาจารย์เก่งจังเลยเว้ย โอ้มีหัวโขกด้วย โอ้ยเวรเอ้ย ทำไมสาวมันเบาจังวะ เพลงเสือ โดนกันแล้วเว้ยเออไอ้สันดานเป็นไงบ้างโอ้โหเจ็บไม่น่าถามเลยเอาไงดีอะเขาเนี้ยฮะ ไอ้เฮ้ยการสอนมวยพวกเจ้าหัวเราะได้หัวหักพ่อเลยฮะเงียบไปได้ไหมวะ เด็กโฟ เพลงเพลงมาเสือมันก็ต้องทำให้มันไวด้วยเออแน่นดุเดือด ถูกต้องอืมเอาละวันนี้เขาจะสอนเพลงมังกรสขนองเล็กให้ ใครดูใช่แล้ว เอาดู นี่เห็นไหมสกัดไว้สกัดบนสกัดล่าง ถ้าสกัดบนด้านล่างจะเปิดขวา อ่า เนี่ยโดนเก็บแล้วล่ะคราวนี้ เอาทุกคนดูโดนเก็บแล้วทีนี้เราจะสอนเพลงที่สามเลยเรียกว่าเสือหิวขยุ่มแกะ เฮ้ยยืดมันมาสิว่าโธ่เอ้ยไม่ใช่มันนี้ต้องใช้มันโน้นเออ โถ่เปิดช่องว่างอีกแล้วไอ้เวรเลยไม่ได้นำสกัดแล้วแกสกัดทำไมเรา โอ้ยเซ่อจริงๆเลยมันของข้าอย่างนี้ไง
ไม่ได้สโคปมาได้แจ่มเลยนะเต็มจอเลยนะ
เออเป็นไงอ่าเป็นไงเยี่ยมไหมอ่ะฮะ สุดยอดเลยเออนี่ละเพลงมวยที่อาจารย์สอนพวกเจ้าในวันนี้พวกเจ้าต้องมันฝึกไว้ให้ดีอ้าวฝึกซ้อมกันเอง อาจารย์จะไปดูหนังกันหน่อยโอ้โหเออ โหเมนเลย โดนอีกแล้วกู พี่ก็เช็ดพื้นชีแล้วตอนนี้ สวยกับกินยากินน้ำใบบัวบก แต่ทำไมถึงต้องเป็นเรา ฉีดน้ำกันต่อ ส่งลูกหัวไปเลย การเป็นมวยนี่มันยากจริงๆนะต้องโดนเขาโขกเขาสับสารพัด สักวันเราจะต้องเป็นมวยให้ได้ ได้เวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาจะทุยเดินเล่น ได้ยินเสียงเพลงมืออดไม่ได้เจนฟูเป็นไงบ้างจะถูกเรียกไปเป็นกระสอบทรายเขาอีกใช่ไหมล่ะฮะเจนฟู นี่เอาเอายาแก้ช้ำในมาให้เอ๊ะเอาหน่อยมาละฮะ หรือจะไปร้องคาราโอเกะกับเขาไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้โห อ้าวเฮ้ยไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย